คุณวันชัยสหมโนธรรม นักปฏิบัติธรรมชาวโศกส่วนใหญ่แล้วจะถือศีล8เป็นอย่างต่ำ ไม่จริงมั้งศีล5ก็เยอะ นะถือศีล8เป็นอย่างต่ำ จึงเข้าถึงธรรมปฏิบัติแบบลดละสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตคือกิเลส ส่วนมากจะปฏิบัติแบบถือศีลเคร่ง เอาจริงได้จริงรู้ได้ด้วยตัวเอง นี่ก็อธิบายว่าได้ผ่านมาปฏิบัติมาจริงถูกต้องนะเอาไม่ขยายความ คุณเอื้อมพร ไหวเปล่า นะ อ๋อยนะ เจ้าของปัญหาอยู่ที่นั่นนะ อ้าววิปัสสนา ธรรมวิจัยและโยนิโสมนสิการต่างกันอย่างไรคะ4 นาทีมันจะไปพอเหรอเนี่ย นะเหลืออีก4 นาทีเนี่ยเอาตอบสังเขป วิปัสสนาธรรมวิจัยโยนิโสมนสิการ3 คำวิปัสสนาแปลว่ารู้จริงๆรู้ในเรื่องของ โลกุตรธรรมหรือธรรมะที่เป็นธรรมะอภิธรรมจิตเจตสิกรูปนิพพานเนี่ย รู้ในเรื่องนี้ วิปัสสนา ไม่ใช่ไปรู้สเปะสปะไปรู้เรื่องที่จะไปโลกพระจันทร์ไปรู้เรื่อง แหม ประดับประดาเก่งไปเรื่องตกแต่งเก่งอะไรไม่ใช่วิปัสสนาคือรู้เรื่องของทุกสมุทัยนิโรธมรรค รู้เรื่องของจุดสำคัญเลยคือจะไปนิพพาน ธรรมวิจัยก็คือแยกแยะได้ วิจัยวิจารณ์ออกได้ จับรูปนามวิจัยรูปวิจัยนามวิจัยภายนอกวิจัยภายในจับแยกกันสองทีละสองทีละสองแล้ว เห็นความต่างกันของสองสภาพเสมอเปรียบทีละคู่ไปแม้ที่สุดว่า น้อยกับมาก มันก็ต่างกันก็รู้ความต่างของมันวิจัยได้ นะ สูงกับต่ำนอกกับในอะไรพวกนี้เทียบไปทีละคู่เรียกว่าเทวะ เพราะเทวะนี่ยิ่งใหญ่คือคู่ที่จะต้องเทียบทุกอย่างเลย เทวะเนี่ยแปลว่าสอง ทุกอย่างใหญ่ยิ่งใหญ่หมดเลยเพราะฉะนั้นคู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือเทวะกับอเทวะ โลกีกับโลกุตระ นี่คู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยเพราะชาวโลกีก็คือเทวนิยม สูงสุดเป็นโสเป็นศาสดาอยู่ในโลกีแล้วก็ขึ้นก็ลงวนเวียนไม่รู้จบไม่มีนิพพาน พอมามีนิพพานจึงจะเป็นโลกุตระอย่างนี้เป็นต้น จะมีนิพพานเริ่มต้นจากอัญญธาตุยังไงก็ ไม่ขยายความแล้ววันนี้ <laughs> ธาตุรู้ก็จะมากถึงวิจัยไปได้ ส่วนโยนิโสมนสิการนั้นหมายความว่าทำจิตของเราเราทำจิตของเราจัดการกับจิตของเราได้ถูกต้องท่องแท้โยนิโสแปลว่าถูกต้องท่องแท้ลงไปถึงที่เกิด ที่มันเกิดมันตายทำให้มันตายก็อยู่ที่ตรงนั้นทำให้มันเกิดได้อะไรตายสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือเกิดอะไรตายก็คือตายไปสิ่งที่เหลือก็คือเกิด โยนิโสทำลงไปถึงที่เกิดทำไปที่ตรงจุดสำคัญเลย หัวใจมันเลย แล้วก็ทำอะไรทำที่ใจของเรา มนสิการแปลว่าการทำใจในใจ เขาไปแปลว่าสำคัญมั่นหมายอะไรก็ มันก็ไม่ครบทีเดียวแต่ก็ได้ ก็ต้องสำคัญมั่นหมายในความสำคัญที่ใจนี่แหละ นะ นี่เรียกว่า โยนิโสมนสิการ สำคัญที่ใจและต้องถูกทำที่ใจอย่างถูกต้องท่องแท้ เขาไปเข้าใจเพลินๆว่าโยนิโสมนสิการคือการพิจารณาอย่างท่องแท้ไปเอาแต่แค่โยนิโส ไม่ได้ทำใจเลยนะมนสิการเขาไม่พูดกันเลยที่อธิบายกันอยู่ส่วนใหญ่ใน สังคมศาสนาทั่วไปทางเถรสมาคมเป็นต้น โยนิโสมนสิการแปลว่า ท่องแท้พิจารณาอย่างแยบคายละเอียดละออ คิดนึกพิจารณาเท่านั้นเอง ไม่ลงไปถึงใจทำใจนะจัดการกับใจเขาไม่ถึงตรงนี้ ใจเขาไม่รู้จักใจ เขาทำใจในใจไม่เป็น นี่คือทาง ที่ศึกษาด้วยปริยัติหรือทางด็อกเตอร์ทางปริญญาเก้าทาง หมู่ใหญ่กัน นะทำหมู่ใหญ่เรียนปริยัติจะเป็นอย่างนี้ไม่ทำไม่ถึงใจส่วนทำถึงใจคือพวกนั่งหลับตา สายเถรสมาคมทำถึงใจคือนั่งหลับตาแล้วหลับตายังไงก็หลับปีเข้าไปไม่รู้เหตุรู้ผลธรรมวิจัยไม่มีเลย มีแต่ดับกับดับดำกับดำ เท่านั้นเอง